สวัสดีค่ะ วันนี้เราตามน้องญาญ่ามากันที่โรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวระเวค่ะ วันนี้ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรม วันไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับปีนี้นะคะต่างจากทุกปีเพราะว่าทางโรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนการทำพานของน้องๆนักเรียน จากพานดอกไม้ธูปเทียนธรรมดานะคะปีนี้ให้น้องๆหนูๆให้นำต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ มาร่วมในการไหว้ครู วันนี้ดูบรรยากาศห้องประชุมนะคะ ก็จะดูร่มรื่นชื่นฉ่ำไปด้วยไม้ดอกไม้ประดับที่น้องๆหนูๆนำมาไหว้ครูกันค่ะ เดี๋ยวเราตามน้องญาญ่าไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามหนูรฎา Channel กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ